Let's go.
ก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมจากผมช่อง Y House แล้วก็ที่ผมหายไปนี่ไม่ใช่อะไรเลย จริงๆนะผมผมผมงานยุ่งมากเลยผมผมพอพอดีผมลงอยู่ในดินแดนมัชฌิมานนะ <laughs> ฟังขึ้นไหมเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละขอยินดีรับทุกคนเข้าสู่ดินแดนมัชฌิมานแห่งโลก Eldenring แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมแนว Open World แน่นอนว่า map มันต้องกว้างไปด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าผมไปเปิด map ไหมช่วงแรก <laughs> ไม่เลือดมันร้อนผมก็ต้องตีมอนดิ <laughs> เฮ้ยมานี่ มานี่จะไปไหนฮัลโหล มานี่
ระหว่างที่เขากำลัง จะฟาด ก็ฟาด ไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ยคาดเดาการเคลื่อนไหวมันไม่ได้
นั่นก็เป็นชะตากรรมของผมที่ผมไปเปิดมอนแบบไม่รู้เรื่องเลยอะนะแล้วไหนคุณบอกคุณไปตีมอนแต่นั่นมันไม่ใช่มอนนะครับอ้าวแล้วแล้วแล้วมันคืออะไรนั่นมันบอสเลยนะครับก็เหมือนกันไหมวะมอนคือพวกกีกี้นะครับบอสคือคุณมาบอกเออ
นั่น
เออเอ้ย
แล้วมันต่างกันตรงไหนวะไอ้เชี่ย
ช่วงแรกๆนั้นผมค่อนข้างที่จะกลัวบอสเลยแบบว่าหลอดเลือดขึ้นนี่ผมแทบกรี๊ดเลย
โอ้ โอ้
แต่ผมนั้นคือผู้หัวหมองคิดว่าบอสแค่นี้จะหยุดผมได้ <laughs> เออ
เฮ้ยมึงข้างแล้วไอ้เหี้ยแม่งสับ ขนาดนี้ เรือ
ก็ตามสภาพแหละครับ <laughs> เออแต่ว่าพอจับทางมันได้แล้วก็ง่ายเลยแหละครับไม่เชื่อดูนี่นะ
เหี้ยโง่แตก
มันจะมันมันจะมันจะฟันรัวๆก่อนแล้วก็น่าจะถอยแล้วก็พุ่งมา
แดกยาก่อนยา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 ลูกพี่ลูกพี่ผมขอโอ้ขอบคุณครับ
มัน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 จะจ้วงมันจะจ้วงอ่ะ
โอ้โหมันตีฮีโร่กูแม่ง
เอาเดี๋ยวดิเออเออเอ้ยเอ้ย
หมดหมด stamina หมด stamina หมดไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ก็นั่นก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของผมในดินแดนแห่งมัชฌิมานะนะ ซึ่งก็ ยังเหลืออีกหลายก้าวเลยแหละครับผมบอกเลยว่าไอ้บอสตัวนี้ง่ายมากเลยถ้าไปเจอกับไอ้เจ้ามากริดอะนะโอ้โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ้านี่แหละครับคือมากริด ซึ่งกว่าผมจะชนะมันได้ก็ใช้เวลาโคตรนานเลยแหละแต่ก่อนที่เราจะเจอมันเราต้องเข้าไปในปราสาทให้ได้ซึ่งทางเข้าก็อยู่ที่ Stormveil อะนะถ้าถามว่าเราจะเข้าไปได้ง่ายเลยเหรอฮะยามแม่งเต็มไปหมดเลยถามว่าผมสู้ไหม ก็
เกินวิ่งวิ่งวิ่ง
Step on the gas.
ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายผมก็รอดมาได้ เห็นผมวิ่งเหนื่อยๆอย่างนี้ แต่สุดท้ายเกมก็ให้ม้าผมจนได้นะ ซึ่งคนที่ให้ม้าผมนั้นก็เป็นคนที่สำคัญมากๆ เราจะพูดไปเลยก็ไม่ได้นะครับผม นั่นก็คือ แม่สาวมารีนา
โอ้พระเจ้าโคตรน่ารักเลย
ซึ่งเธอจะเป็นผู้ชี้ทางให้ผู้หัวหมองอย่างเราไปในกฎที่ สามสิบสี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผมแค่ล้อเล่นไปงั้นแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งเธอก็จะชี้ทางให้แก่เรา และเธอก็จะเล่าประวัติความเป็นมาของดินแดนนิจิมานของเราให้ฟังด้วยนั่นเอง อ๋อใช่ แล้วเธอก็ให้ม้าเรามาด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าม้านั้นก็มีชื่อว่า พูดอาชา ซึ่งมันเลือกเราด้วยตัวเองเลยนะครับผม เพราะนางบอกมาอย่างนั้นน่ะนะ แม้แต่ก็ม้านี่ก็ช่วยผมได้เยอะเลยนะในการเปิดแมป แต่ผมเปิดไหม ฮ่า ไม่ เพราะว่าเจ้าม้านี่พาผมไปตายซะก่อนนะ
นะ เออเอามึงตามดิ
What?
เอาตามดิ มีคนนำทาง Let's go.
ไม่จนไม่เห็นแล้วไปไหนมึงเพิ่งตาม
สวัสดีครับ โอ้ เย็ด
และนั่นก็คือการผจญภัยวันแรกของผมกับไอ้เจ้าเซตเทานะ จริงๆมันชื่อพูดอาชา แต่ผมตั้งชื่อมันว่าไอ้เจ้าเซตเทา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ก็ก็อยากชื่อว่าเจ้าเซตเทาอยู่ดีนะ ภายหลังผมกับไอ้เจ้าเซตเทานั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆเลยแหละครับ เพราะว่าช่วงหลังผมใช้มันเปิดแมปค่อนข้างบ่อยนะ เพราะให้ผมรู้ว่าการเปิดแมปนี่มันมีประโยชน์ต่อผมมากๆเลยนะ ผมมุ่งไปดินแดนต่างๆ ดินแดนนู้น ดินแดนนี้ ดินแดนนั้น แล้วก็ดินแดน ใครทักไลน์มาตอนพักสคริปต์ฮัลโหล และนั่นก็รวมไปถึงดินแดนแห่งความตายที่มันพาผมไปด้วยนะ <laughs> โอเค ผมเกริ่นมานานมากพอละ ไปดูบอสตัวแรกที่ผมนั้นหัวร้อนสุดๆกันดีกว่านะ กับไอ้เจ้ามาคิด
ยาวยาวเขียดอ่ะ
บอกได้เลยว่าเจอกับมันครั้งแรกนั้นผมไม่รู้ท่วงท่าของมันเลยว่ามันจะฟันอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยดาบแสงอีกเดี๋ยวก็ฟัน อีกเดี๋ยวก็แทง บอกเลยว่าโคตรยากอะ ช่วงแรกผมก็ตายไปเออ
อย่าอยู่ โอ้ยโดนเถอะ โอ้มันง้าง
เอาเป็นว่าผมก็ตายหลายรอบอยู่เหมือนกัน ถ้าถามว่าผมตายท่าไหนมากที่สุดก็คงจะเป็นท่าดาบแสงของมันอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะหยิบมาตอนไหนอ่ะ แบบจะอยู่ดีๆก็หยิบแบบแบบว่าร้อนสัสๆเลยอ่ะตอนนั้น แต่ว่าสุดท้ายผมก็เจอวิธีปราบมากิจถึงผมจะตาย แล้วตายเล่า ตายแล้ว ตายแล้ว ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ตายแล้ว ตายเล่า ตายแล้ว ตายเล่า มันจะเยอะไปไหนแล้วนั่นน่ะ และผมก็ได้ไปหาวิธีชนะไอเวนี่มาจนได้นะ เขาบอกว่าเราต้องไปหาแมงกะพรุนอัญเชิญจากเด็กผู้หญิงที่อยู่ในกระต๊อบอะนะ ถ้าใครจำได้ หรือผมไม่เคยเล่าวะ เดี๋ยวนะไม่เคยเล่านี่หว่าที่ผมเกิดมาห้าทีไม่เคยเล่าเลยเนี่ย งั้นเล่าตอนนี้เลยแล้วกันนะ ซึ่งเธอเป็นใครมาจากไหนเราก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับผม แต่เรารู้แค่ว่าทุกคนนั้นอยู่ในดินแดนมัชชิมาและต่อสู้เพื่อเธอนะ และทุกคนที่สู้เพื่อเธอก็ถูกตัดแขนตัดขาเอาไปทำเป็นแมงมุม บอกเลยผมได้ฟังแล้วหยองอ่ะ แล้วเธอคนนี้แหละครับที่จะให้แมงกะพรุนอัญเชิญกับเรามา แต่ตอนแรกผมไม่รู้นะ ผมคุยทีเดียวแล้วผมก็หนีไปเลยอะนะ กว่าจะมารู้ตัวอีกทีก็ช่วงตอนไปตีกับมากิจช่วงท้ายนู่น ผมนี่เสียใจเลยอะ และน่าเสียดายจัดๆที่สุดก็คือ ช่วงนั้นผมไม่ได้อัดเพราะว่าผมร้อนกับมากิจมากๆเลยแหละครับผม แต่ว่าก็ยังมี footage จากคนอื่นเขาทำมาให้ดูอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งเครดิตไว้ให้แล้วกัน ว่าผมไปไหนมาไหนบ้างนะ หลังจากที่ผมได้แมงกะพรุนแล้วผมก็ไปหาแม่สาวแม่มดคนหนึ่ง ที่เขาจะให้กระดิ่งอัญเชิญกับเรามา ซึ่งเธอจะอยู่ที่โบสถ์แถวๆต้นเกมเลยครับ แต่ว่าถ้าไปตอนเช้าจะไม่เจอเธอนะ ต้องไปตอนคืนเท่านั้นนะ แหมชอบกลางดึกนะเนี่ย <coughs> เออเออเออพอเราไปถึงแล้วเราก็จะเจอเธอนั่งอยู่ ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าเลนน่านะครับผม ซึ่งเธอจะมอบกระดิ่งอัญเชิญพร้อมกับม้าป่าให้กับเราเป็นของแถมด้วย บอกเลยว่าของโคตรดี ขอแค่คุณมีของที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้ คุณก็สามารถเอาชนะมากิจได้แล้วล่ะครับผม แต่ไม่วายมีของแถมอยู่หน้าตีบอสพอดี นั่นก็คือจอมเวทโลเจียที่จะมาช่วยเราตีบอสด้วยนะ ตลอดที่ผมกล่าวมาค่อนข้างที่เป็นของที่ full save แล้วนะ แน่นอนว่าผมต้องชนะมากิจอย่างแน่นอน
เอาเฮ้ย ตาย
แม้คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างอะนะ ถึงผมจะตายแล้วถ้าถามว่าผมมีของ full save ขนาดนี้ผมก็ฆ่ามากิจด้วยมือตัวเองได้สิ เออไม่อะ แต่กูละ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 กูเกลียดดับแสงเกลียดดับแสงตีตีแมงกะพรุนตีแมงกะพรุนกูนี่ตีแมงกะพรุนตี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 มาดิเฮ้ย เอาแม่งเล่นตีไกลอีก มาดิวะเฮ้ยมาดิเออง้างแล้วง้างแล้วมามามาใช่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 ขอร้องขอร้องตายให้กูเถอะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ขอที่ขอเด้งอย่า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 ไปไปไปปัดโอ้ยอย่าอย่าหลบได้ไม่ไม่ไม่ทีเดียวทีเดียวใช่ใช่ทีเดียวมึงเนี่ยจะหลบอุ้ยไม่กันตีแมงกะพรุนกูตีแมงกะพรุนกูไปไปตีแมงกะพรุนกูตีแมงกะพรุนกูเฮ้ยเฮ้ยฮึบหลบยังไงเออไปไปเดี๋ยวอ่ะเอาเออเออเอาเอาแม่งโดนแมงกะพรุนกูใครก็นั่นแหละครับสุดท้ายผมก็เอาชนะเจ้ามากิจจนได้นะนั่นก็เป็นการเดินทางเล็กๆน้อยๆของผมในแดนแห่งมัจจิมานนะครับผมนี่ผมซื้อ ดี แอล ซี ไปแล้วนะแต่ฝีมืออย่างผมคงจะไป ดี แอล ซี ไม่ได้หรอกผมก็เป็นแค่ผู้หัวหมองมือใหม่ที่แค่ไอ้มากิจผมก็ตายไปแล้วไม่รู้กี่รอบอย่างไรก็ตามผมจะไม่จบแค่นี้แน่นอนผมจะไปตะลุยบอสทุกตัวในโหมดธรรมดาและมุ่งหน้าสู่ ดี แอล ซี The Shadow of Earth Realm แต่ก็รอกูเอ่อเก่งกว่านี้แล้วกันนะ